สวัสดีนะนะนักตกปลาครับ อยู่กับผมในช่อง pokpok fishing นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการต่อสายช๊อกหรีดนะครับ ป๊อกก่อนไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ฝากกดติดตามช่องกันเยอะๆนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปนะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เราก็จะเอาสายเอ็นนะครับ มาทำเป็นห่วงไว้แบบนี้ นะครับ ทำเป็นห่วงไว้แบบนี้ ต่อไปก็จะเอาสาย พี อี เนี่ย สอดเข้าไปในรูนะครับ เราสอดเข้าไปตรงกลางอย่างนี้ ดึงออกมาให้ ยาวนิดนึงนะครับ ไม่ต้องยาวมาก ประมาณประมาณ นิดเดียว ประมาณนิ้ว ข้อเนี่ยประมาณช่วงคืบหนึ่งเนี่ยแหละครับ แล้วก็ จับตรงนี้นะครับ เอามาเอาตัวนี้บีบไว้นะครับ เอานี้บีบไว้แล้วแล้วก็เอาสายที่เราสอดเนี่ยนะครับ พันเลยครับ ประมาณยี่สิบรอบ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า หก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะอันนี้ผมครบแล้วนะครับ ยี่สิบรอบ ต่อไปนะครับ เอาสาย พี อี เนี่ย แทงจากข้างล่างขึ้นมานะครับ เข้ามาในห่วง แล้วก็พัน พันฝั่งเดียวนะครับ พันไปฝั่งเดียว อีกสี่รอบ สอง สาม สี่ โอเคครับ พอได้สี่รอบแล้วนะครับ เราก็จะดึง นะครับ ค่อยๆดึงเข้ามา จับดึงเข้ามาเลยนะครับ ดึงสองฝั่งเข้าหากันเลย นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เป็นช๊อกหรีดแล้ว ดึงให้ตึงๆเลยครับ โอเคนะครับ พอตึงแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า จะได้ประมาณนี้ จะได้ปมแบบนี้เลย เล็กๆนะครับ ต่อไปก็จะตัด ตัดสายเอ็นนะครับ สายตรงนี้ออกนะครับ ตัดให้ชิดๆไปเลยนะครับ เวลาตัด ตัดให้ชิดที่สุดเท่าที่จะชิดได้เลยครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เป็น ปมนะครับ มันจะได้ไม่ไปเกะกะ ไกด์เรานะครับ เวลาตีแล้วจะได้ไม่ชนไกด์ ส่วนสายนี้นะครับ ผมจะตัดให้เหลือไว้นิดนึง นี่ครับ ตัดให้เหลือไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็เอาไฟแช็กเนี่ยลน จับดีๆก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันร้อนแล้วมันจะทำให้ สาย พี อี เราขาดไปด้วยนะครับ โอเค กดมันเข้าไป เรียบร้อยแล้วครับ สาย ช็อคหน้า ช๊อกหรีดที่เราต่อนะครับ นี่ครับ ได้แล้ว ปมเล็กๆครับ แข็งแรงครับ เงื่อนเป็นเงื่อนที่แข็งแรงนะครับ ปลาใหญ่ๆก็เอาอยู่ครับ ดึงยังไม่ ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว ผมมีติด เทสคันชิงหลิวนะครับ ที่ผมไปสั่งจาก Lazada ครับ จากคลิปที่แล้ว เดี๋ยวผม ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผม ออกหมายได้ผมจะไปทำให้นะครับ จะไปทำคลิปเทสให้ดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ดีหรือเปล่า ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะใช้ได้ดีหรือเปล่า นะครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ